สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการใช้งานเมนูรูดบัตรสำหรับนักเรียนและเจ้าหน้าที่ ปกครองนะครับผม โดยเราจะพูดด้วยกันสี่หัวข้อนะครับผม หนึ่ง เรื่องของการกำหนดข้อมูลเข้าออกสถานศึกษาเทอม ปัจจุบันนะครับ สอง การบันทึก แบบผ่านหน้าเว็บสแกนเครื่องรูดบัตรนะครับ สาม การบันทึกข้อมูลกรณีนักเรียน ลืมนำบัตรมานะครับ สี่ การตรวจสอบประวัติ การรูดบัตรตามวันที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในหัวข้อแรกก่อนนะครับผม ก็เลือกเป็นเรื่องของ การกำหนดข้อมูลเข้าออกสถานศึกษาเทอมปัจจุบันนะครับผม เราก็สมมติ ศูนย์สะพานควาย มีการกำหนดว่าปวชหนึ่ง การเข้าออกสถานศึกษาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ จะเข้าออกด้วยเวลา เจ็ดโมงครึ่ง ออก สี่โมงเย็น ยกเว้นวันศุกร์ที่ออกห้าโมงเย็นนะครับผม เราก็เริ่มมากำหนดบนหน้าเว็บกันนะครับผม เข้าไปที่เมนูระบบรูดบัตรนะครับ เลือกเมนู ข้อมูลการเข้าออกสถานศึกษานะครับผม คลิกเข้าไป เสร็จแล้วเลือกปวชหนึ่งนะครับผม ภาคเรียนปัจจุบันนะครับ แล้วก็ เลือกระบบการจัดเก็บเป็นแบบการเข้าออกสถานศึกษา จำนวนวันคือ ที่เราจะบันทึกก็คือจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ที่จะกำหนด เวลาเริ่มต้น เข้าและออกคือ ศูนย์เจ็ด สามศูนย์ ถึง สิบหกศูนย์ศูนย์ เวลาออกนะครับผม จากนั้นคลิกเลือก ท่านก็จะเห็นว่า ตัวเว็บแสดงข้อมูลของนักเรียนห้องหนึ่งและห้องสองมา ของปวชหนึ่งนะครับผม โดยเราสามารถ ระบุ ได้ในวันจันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์ตามที่เราต้องการ ให้ มีการเข้าออกนะครับผม จากโจทย์นี้ บอกว่าวันศุกร์ ออก สิบเจ็ดนาฬิกา นะครับผม เมื่อเราใส่ข้อมูล ของชั้น ปวชหนึ่ง วันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้ว เราก็บันทึกข้อมูลนะครับผม เมื่อบันทึกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลอง มาดู นะครับผม เราจะเห็นว่าตัวเว็บมีการกำหนดค่าเริ่มต้น ของปวชหนึ่งตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์คือเข้า เจ็ดโมงครึ่งออก สี่โมงเย็นนะครับส่วนวันศุกร์เนี่ยทั้งสองห้องก็ ออกห้าโมงเย็นนะครับของวันศุกร์ ในส่วนของการกำหนดการเข้าออกสถานศึกษาตรงนี้ผมก็ขอ จบการสอน นะครับผมขอบคุณครับ